โลอา problem solved โลอาเจ้าปัญหาจัดการแล้ว พวกเขาพบเทิร์ดตรงที่พวกเขาพบกันครั้งแรก เขาพักอยู่ตรงมุมอาคารและอ่านหนังสือพิมพ์ของเมืองอยู่ เทิร์ดเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาที่กำลังเดินเข้ามาแล้วรีบลุกขึ้นยืน กลับมาแล้ว เขาโค้งคำนับซีกและไนติงเกลด้วยความเคารพ เป็นอย่างไรบ้าง เทิร์นไม่ต้องมองอย่างพิเคราะห์มากนัก ก็รู้ได้ทันทีว่าพวกเขาอยู่ในอารมณ์ที่ดี เราทำได้ดีมาก อย่างเห็นได้ชัดไนติงเกลยิ้มกว้าง ฉันไม่คิดว่าจะมีการโจมตีจากพวกโลอาอีก สบายใจได้เลย ลูกอธิบายประสบการณ์ของพวกเขาอย่างละเอียด โดยเล่าถึงโลอาที่พวกเขาละเว้นไว้ เธอนับทองสำหรับแต่ละคนและยื่นให้ไนติงเกล ขอบคุณมากเจ้าหญิง เขามองไปที่ซีก เธอไม่รู้หรอกว่าการที่ไม่มีใครจะต้องมาทนทุกข์เพราะความผิดพลาดของฉันนั้น มีความหมายต่อฉันมากเพียงใด เขาเก็บทองที่เหลือไว้ คุณเชื่อได้เลยว่าฉันจะกระจายข่าวนี้ออกไป แม้แต่สมาชิกใหม่ของตระกูลอาเซนและจองก็ห่วงใยชาวเมืองเอเลเนีย เขาเดินออกไปโดยแทบจะตะโกนไปด้วย เรมี่ใช้ปีกข้างหนึ่งจิ้มไนติงเกลเข้าที่ด้านข้าง เราอย่าไปยึดติดกับคำชมมากเกินไปล่ะ ใช่ไหม ไนแทบหุบยิ้มไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกเราจัดการมันไปแล้วนี่ รางวัล บัดดี้ได้รับทอง ห้าสิบ หน่วย ลดจำนวนทองที่ได้รับลง สิบ หน่วยสำหรับแต่ละ Water Loa หรือ Earth Loa ที่คุณกำจัดไป กลับสู่ story ราว The City of Elenia เรื่องราวรอบๆเมืองเอเลเนีย หน้า สี่สิบเจ็ด
เราจะมาสรุปตอน ท้ายฉากกันนิดนึงนะก็คือ จริงๆอ่ะตอนที่เราเล่นกันอ่ะไอกระแสน้ำอ่ะเราลืมกันไปเลยทุกทุกรอบเลยเราไม่เคยได้เล่นกระแสน้ำเลย จริงๆแล้วอ่ะกระแสน้ำอ่ะพอตอนจบตาเล่นของแต่ละตัว มันจะถูกน้ำพัดเลย เออมันจะถูกน้ำพัดเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ติดกันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้พอมันโดนจบ turn สมมติซีเดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตีแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ตาย พอจบ turn ซีอะซีมันจะโดนกระแสน้ำพัดเลยพอกระแสน้ำพัดปุ๊บมันก็จะทำให้เกิด break attack จากไอ้ตัวเนี้ย เออ เนี่ยนี่คือข้อที่เราเล่นผิดเล่นผิดมาตลอดเลยเพราะเดี๋ยวต่อไปนะก็คือเวลาเราเล่นเดินในน้ำเราจะต้องโดนน้ำพัดตอนจบ ตอนจบ turn ของตัวมันตัวนั้นๆไปเออ ซึ่งซึ่งมันก็โอเคแหละแล้วก็อีกนิดนึงก็คือตอนที่เราฆ่าเจ้า เจ้า เมิร์ก เมิร์กฮาวอ่ะเนี่ยเจ้าเมิร์กฮาว คือตอนนั้นนะเขาบอกว่า มันจะไม่ drop item ที่มันเป็น loot ใช่ไหมตอนนั้นเราอ่านผิดเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราจะต้อง ได้จั่วนี้ด้วยหลังจากที่ฆ่ามันเพราะตอนนั้นน่ะเราไม่ได้จั่วเพราะเรา อ่านผิดเอง ลูกจะจั่วเลยปลาจั่ว อ่ะลูกจั่วก็ได้มา ชึบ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 เข้ามาใกล้ๆถ้าเกิดได้รูทอ่ะมันจะต้องคืน หยิบไปเลย เออเปลี่ยนอันทำไม ได้หกบาทอ่ะก็สรุปว่าด่านนี้เราได้มาเจ็ด สอง สิบสี่กับหกก็คือยี่สิบ ยี่สิบบาทนะยี่สิบโก อ่ะ ก็รวมกับ โกที่เราจะได้ตอนจบก็คืออีกห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบเรามีอยู่อีกหนึ่งโกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นเจ็ดสิบเอ็ดโก อืมเจ็ดสิบเอ็ดโกก็คิดว่าจะยังไม่ซื้ออะไรน่าจะเก็บตังค์ไว้ก่อน หรือถ้าจะซื้ออะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วก็ไอเนี้ยเศษที่เราได้มาเรากะว่าเราจะเอาไป แลกเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นอัปเกรด แลกเป็นอัปเกรดซึ่งเวลาเราแลกเป็นอัปเกรดอะเราก็จะต้องเลือกเลยว่าจะเอาอัปเกรดอะไรซึ่งในกรณีนี้เราจะเลือกไอ้อัปเกรดอันเนี้ยที่มันจะทำให้ตีแล้วก็บวกฮิตหนึ่งอ่าพอเราคิดว่าตอนนี้ <laughs> ยังตีมันกันไม่ค่อยแม่นซึ่งไอเนี้ยเวลาเราแลกมาแล้วใช่ไหมเราก็จะได้ติ๊กถูกใน ใบ รวม สรุปรวมของเราอ่ะว่าเราติ๊กถูกว่าเราซื้อไอ้บวกฮิตหนึ่งนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะซื้อได้ แต่เวลาซื้อเสร็จแล้วเราจะเอามาติดที่อ่าเราจะติดที่อาวุธที่เป็นระดับมันเดย์มันต้องใช้จ่ายสิบห้าโกเพราะฉะนั้นเราจะซื้อกี่อันก็ได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันคือสิบห้าโกเพราะฉะนั้นไอ้เจ็ดสิบเอ็ดโกของเราเมื่อกี้มันก็ต้องลบไอ้นี้ด้วยลบค่าติดสิบห้าโกอ่า แล้วก็ยังเหลือตังค์อยู่อีกนิดหน่อย เราตอนนี้กระเป๋า เต็มเต็มมันเกือบทุกคนก็เลยคิดว่าจะไม่ซื้ออะไรเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไว้ซื้อ accessory เพราะว่าตอนนี้ accessory ที่มีอยู่มีมีอยู่แค่ที่ใครอ่ะ เออมีมีอยู่แค่นิดหน่อยเองเออเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไว้ซื้อ accessory อ๋อแล้วก็อีกนิดนึง ตอนที่อ่าเรมี่มันบินมาเก็บของตรงนี้ ที่หน้าผาตอนนั้นเราอ่านผิดความเป็นจริงแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าตัวละครที่มี skill flight อ่ะ สามารถสำเร็จได้เลยไม่ต้องทอยเต๋าเออตอนนั้นเราก็อ่านอยู่ว่านี่ทำไมเรมี่มันบินได้ทำไมมันยังจะต้องทอยอีกเออสรุปก็คือว่า เรมี่อ่ะไม่ต้องทอยเต๋าผ่านเลย <laughs> แต่ว่าเพราะว่าเรมี่มันบินได้ไงเออเขาบอกว่าตัวละครที่มี flight อ่ะ มันก็บินลงไปเก็บได้เฉยๆเลยไงเออ แต่แต่เราก็ทอยผ่านนะก็ถือว่าโอเคก็สรุปว่าจบนะด่านนี้แล้วเราก็จะกลับไปที่ เมืองจากนั้นเราก็จะมีอ่าสามหัวข้อให้เลือกก็คือไปทำ quest side quest ที่มันเป็นอ่า Cave Sickle นะแล้วก็จะมีอ่าล่าค่าหัวแล้วก็ไปเนื้อเรื่องหลักซึ่งเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปล่า Cave Sickle กันก่อนเพราะว่ายังไม่อยากไปเนื้อเรื่องหลักก่อนคิดว่าตัวละครของเรา ยังแกร่งไม่พอ <laughs> โอเคก็น่าจะสรุปรวมเท่านี้ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเล่นฉากต่อไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกที
Side Quest Cave Sickle Extermination ภารกิจเสริม การกำจัด Cave Sickle ฉันขอบอกคุณนะว่าฟาร์มปศุสัตว์นะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น หากใครไม่ทำอะไรกับเจ้าซิกเคิลต่อไปมันต้องเข้ามาลากคนไปแน่ ซิกชะลอความเร็วลง ยื่นมือออกไปเล็กน้อย เพื่อให้เพื่อนๆหยุดฟัง ถนนในเอเลเนียเต็มไปด้วยผู้คน และคนไม่กี่คนที่เดินตามหลังพวกเขามา ก็มองกลุ่มคนเหล่านั้นอย่างดูถูก ขณะที่พวกเขาทำให้ทางเท้าบางส่วนติดขัด ซิกไม่สนใจพวกเขาและมองหาต้นเสียงนั้น เขาพบว่าเจ้าของเสียงนั้นอยู่หลังเคาน์เตอร์ของแผงขายของในตลาดใกล้ๆ เป็นชายร่างสูงผิวคล้ำ และมีผมที่ร่วงเกือบหมดศีรษะ ชายคนนั้นประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นเจ้าของร้านกำจัดศัตรูพืชออมิก และเต็มไปด้วยเครื่องมือกับดักและขวดบรรจุของเหลวหลากสี ส่วนตัวออมิกเองนั้นก็ดูทรุดโทรมมาก โดยมีผ้าพันแผลปิดตาข้างหนึ่ง และไม้ค้ำยันพิงอยู่ที่ด้านหลังของบูธ ผิวทุกส่วนที่เปิดเผยดูเหมือนว่าจะมีรอยบาดแผลและรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆ บ้าเอ้ย หญิงสาวที่เขาพูดถึงเดินต่อไป ถ้าแมลงพวกนั้นเป็นปัญหาจริงๆแล้วก็กษัตริย์คงทำอะไรสักอย่างกับพวกมันแล้วล่ะ จากข้างๆซีกไนติงเกลดูเหมือนจะได้ยินบทสนทนาในที่สุด เธอก็หันไปฟังด้วย ซิกเดินเข้าไปโดยรู้ว่ามีเพื่อนๆตามหลังเขามาด้วย เกิดอะไรขึ้น เขาถาม ออมิกเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาจดจ้องไปที่บุหรี่ของซีกเพียงชั่วครู่ เขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่กลับชี้ไปที่ภาพวาดที่อยู่ติดกับชั้นสินค้าบนแผงขายของของเขาแทน คุณเคยได้ยินเรื่องเคปซิกเกิลไหม ซีกพยักหน้า แน่นอน ไนติงเกลจ้องมองไปที่ภาพประกอบ ทำไมพวกมันถึงต้องเข้ามาก่อกวนในเอลิเนียด้วยล่ะ ออมิกเอามือกอดอกและวางไว้บนแผงขายของ ใต้เมืองมีถ้ำขนาดใหญ่ และถ้ำหลายแห่งก็เต็มไปด้วยแมลงรบกวน ถ้ำเหล่านี้เป็นปัญหามาตั้งแต่สมัยก่อตั้งเมืองเลยล่ะ โอ้ไนติงเกลพูดอย่างเรียบๆ พูดตามตรง ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องทำอย่างไร คราวที่แล้วขาของฉันเกือบหัก เขายืนขึ้นสักครู่หนึ่งแล้วแสดงเฝือกและผ้าพันแผลนานาให้พวกเขาดู ถ้าใครไม่ทำอะไรสักอย่าง ทั้งรังก็จะบุกเข้ามาหาผู้คนในไม่ช้านี้ เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น เรมี่ก้าวขึ้นไปที่แผงขายของจากอีกฝั่งหนึ่งพร้อมจ้องมอง เราเคยเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อน แมลงขนาดยักษ์ หนามแหลมคม พิษที่พ่นออกมา จะทำอย่างไรกับพวกมันดีล่ะ ออมิกยิ้มกว้าง มันคงไม่ยากขนาดนั้นหรอก แต่ข้าไม่เป็นแบบนี้ไปซะก่อน ฉันคงจัดการเองไปแล้ว เขาเอื้อมมือไปใต้คอก แล้วยกมัดแมลงที่ห่อไว้แน่นขึ้นวางบนเคาน์เตอร์ด้วยเสียงอันดัง ยัดแมลงระเบิดนี้เข้าไปในรังให้ลึกพอประมาณ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว และคุณก็จะได้รับรางวัลดีๆกลับไป ไนติงเกลหันหลังให้ชายคนนั้นแล้วยิ้มให้รุก คุณอยากให้เรามีประสบการณ์ภาคสนามมากกว่านี้ก่อนจะกลับเข้าไปในห้องนิรภัยใช่ไหม คุณจะบอกชายคนนี้ว่าเราช่วยไม่ได้ถ้าหากว่าฉันปฏิเสธอย่างนั้นเหรอ รุกเลิกคิ้วขึ้นมองดูไนติงเกลที่แทบจะกระโดดด้วยความตื่นเต้น ช่างมันไปจัดการ Cave Sickle กันเถอะ พิเศษ เลือกนักผจญภัยหนึ่งคน นักผจญภัยที่ถูกเลือกจะได้รับโทเค็น Bug Bomb วางโทเค็นนี้ไว้บนการ์ดนักผจญภัยเพื่อระบุว่าพวกเขากำลังพกมันไว้ ไปต่อที่ Bombing the Sickle ระเบิดเจ้า Sickle ซะ หน้า ห้าสิบสี่ Bombing the Sickle ระเบิดเจ้า Sickle ซะ คำแนะนำที่ผู้กำจัดแมลงบอกนำคุณไปยังถ้ำเล็กๆนอกเมือง เมื่อเข้าไปข้างในคุณได้ยินเสียงกระหึ่มในความมืด ดูเหมือนว่าจะมีแมลงอยู่เป็นจำนวนมาก ควรระวังตัวตลอดเวลา ใครจะรู้ว่าแมลงจอมเจ้าเล่ห์เหล่านี้จะโผล่มาจากไหน เมื่อคุณเข้าไปข้างในแล้ว เงื่อนไข เงื่อนไขการชนะ นักผจญภัยจะจบ turn ของตนเองที่ทางออกสีแดง รางวัลยังไม่ทราบ อ่านต่อที่ Sickle upon Sickle Sickle ยิ่งกว่า Sickle หน้า ห้าสิบแปด เงื่อนไขการชนะแบบอื่น นักผจญภัยจะจบ turn ของตนเองที่ทางออกสีน้ำเงิน รางวัลยังไม่ทราบ ไปต่อที่แรงกอตโต อุโมงค์ที่เปียกชื้น หน้า ห้าสิบหก เงื่อนไขการพ่ายแพ้ นักผจญภัยทั้งหมดถูกกำจัด หรือไม่ก็ Bug Bomb ถูกนำออกจากเกม รางวัลยังไม่ทราบ ไปต่อที่ Inexperience in Extermination ประสบการณ์ไม่เพียงพอที่จะกำจัด หน้า ห้าสิบสาม เคล็ดลับทางออกหลายทาง การเผชิญหน้าบางครั้งมีโทเค็นทางออกมากกว่าหนึ่งโทเค็น โทเค็นทางออกที่แตกต่างกันจะนำไปสู่การเผชิญหน้าที่แตกต่างกัน อ่านคำบรรยายเพื่อให้ทราบว่าโทเค็นทางออกใดนำไปสู่จุดใด แต่โปรดระวังเนื่องจากคำแนะนำบางอย่างอาจทำให้สิ่งต่างๆยากขึ้น กฎพิเศษ กลัวที่จะตกหลุม Cave Sickle จะไม่กระโดดข้ามภูมิประเทศอันตรายในระหว่างการเผชิญหน้าครั้งนี้ แมลงระเบิด หากนักผจญภัยที่มีโทเค็น Bug Bomb ถูกกำจัด ให้วางโทเค็นในพื้นที่ที่พวกเขาถูกกำจัด นักผจญภัยคนใดก็ตามที่อยู่บนหรือใกล้กับโทเค็นสามารถใช้ action พิเศษเพื่อหยิบมันขึ้นมา หากวางโทเค็นในพื้นที่อันตราย โทเค็นนั้นจะถูกนำออกจากเกม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกริ่นนำ Side Quest Cave Sickle Extermination ก็เดี๋ยว รอบหน้าก็จะมาติดตามกันต่อว่าเราจะสามารถจัดการกับ quest นี้ได้สำเร็จหรือเปล่า แล้วว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามในตอนต่อไปวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ